โอเคครับนักเรียนเราเรามาดูในข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่จะเป็นข้อสอบวิชาสามัญเคมีในปีห้าหกเนาะอันนี้จะย้อนไปไกลนิดนึงแต่เด็กๆอย่าประมาทนะครับสำหรับข้อสอบเก่าๆเพราะว่ามันชอบวนมาออกอยู่แล้วโอเคนะดังนั้นเด็กๆจะต้องทำข้อสอบในอย่างน้อยสิบปีย้อนหลังโอเคนะอย่าเพิ่งไปหัวเราะมันนะว่ามันปีห้าหกนะอ่าโอเคทีนี้เด็กๆดูอันนี้ข้อสอบข้อที่สี่จะพูดถึงธาตุกัมมันตรังสีนะเพราะว่ามันมีคำว่าครึ่งชีวิตลูกทีนี้ พี ดี ตรงนี้เป็นธาตุกัมมันตรังสีโดยมีครึ่งชีวิตเท่ากับสิบเจ็ดวันทีนี้คุณครูขอทบทวน concept ของธาตุกัมมันตรังสีนิดนึงลักษณะของธาตุกัมมันตรังสีลูก ธาตุกัมมันตรังสีจะมีลักษณะก็คือมันจะมีลักษณะการสลายตัวเพื่อแผ่รังสีออกมาอยู่ตลอดเวลาโอเคไหมเหตุผลในการที่มันแผ่รังสีก็เพราะว่า ตัวนิวเคลียสของมันเนี่ยไม่เสถียรเนาะโดยน้ำหนักของมันเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยจะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆเนาะทีนี้คำว่าธาตุกัมมันตรังสีที่มีครึ่งชีวิตเท่ากับสิบเจ็ดวันคำว่าครึ่งชีวิตก็คือ เป็นระยะเวลา ที่ใช้ในการสลายตัวจนน้ำหนักของมันเหลือเพียงครึ่งหนึ่งสมมุติตรงนี้คุณครูให้เป็น พี ดี หนึ่งร้อยกรัม หนึ่งร้อยกรัมนะถ้าคุณครูวางทิ้งไว้สิบเจ็ดวันสิบเจ็ดวันก็คือครึ่งชีวิตกี่ครั้งหนึ่งครั้ง ถ้าหนึ่งร้อยกรัมวางทิ้งไว้สิบเจ็ดวันน้ำหนักจะเหลือเพียงห้าสิบกรัม น้ำหนักมันจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะดังนั้นอีห้าสิบกรัมถ้าปล่อยทิ้งไว้อีกสิบเจ็ดวันจะเหลือเพียงเท่าไหร่ลูกยี่สิบห้ากรัม อียี่สิบห้ากรัมวางทิ้งไว้อีกสิบเจ็ดวันเหลือเท่าไหร่ สิบสองจุดห้ากรัมดังนั้นอันนี้จะเป็นลักษณะการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีโดยครึ่งชีวิตตรงนี้นะลูกจะเป็นค่าคงตัวหรือค่าเฉพาะของธาตุกัมมันตรังสีใดๆโอเคไหมโอเคเนาะหน่วยของมันก็คือเป็นหน่วยของเวลาได้หมดเลยเช่นวินาทีนาทีเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีได้หมดโอเคเนาะทีนี้มาดูโจทย์ข้อที่สี่นะ โจทย์ข้อที่สี่เขาบอกว่า พี ดี หรือธาตุกัมมันตรังสีนี้นะใช้ในการรักษาโรคมะเร็งโดยเขาจะนำเอาอีธาตุนี้นะไปบรรจุในแคปซูลลูกทีนี้เขาบอกว่า ไอ พี ดี ที่บรรจุในแคปซูลถ้ามันสลายตัวไป เก้าสิบเก้า จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะถือได้ว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยหมดแล้ว มันไม่สามารถรักษามะเร็งได้แล้ว เขาถามว่าแคปซูลนี้จะออกฤทธิ์ได้นาน ประมาณเท่าใด โดยกำหนดให้ หนึ่ง เดือนมี สามสิบ วัน ทีนี้ เด็กๆตีความหมายจากสิ่งที่โจทย์บอกก่อนเนาะ โจทย์บอกว่าถ้าสมมุติตอนแรก มี หนึ่งร้อย กรัมนะ ถ้ามันสลายไป สลายไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ถ้ามันสลายไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า กรัม ยามันจะหมดประสิทธิภาพ เขาอยากรู้ว่าจากระยะเวลาตรงเนี้ยถึงระยะเวลาตรงเนี้ย มันมีระยะเวลาเท่าไหร่ ที่ยาสามารถออกฤทธิ์ได้เนาะ ดังนั้นถ้าตอนแรกมี หนึ่งร้อย กรัม สลายไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า กรัม ดังนั้นจุดสุดท้ายที่เราสนใจตรงนี้ คือจุดที่เหลือ พี ดี กี่กรัมลูก ให้เด็กๆเอา หนึ่งร้อย ลบด้วย เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า เด็กๆจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กรัม โอเคไหม พูดง่ายก็คือข้อนี้นะ เขาอยากรู้ว่า จากจุดที่มันเป็น หนึ่งร้อย กรัมตรงเนี้ย จนเหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้า กรัมตรงเนี้ย ใช้เวลาเท่าไหร่ โอเคไหม เวลาตรงนั้นก็จะเป็นเวลาที่ยานั้นออกฤทธิ์ งงไหมลูก งงไหม ไม่งงเนาะ อ่ะ ทีนี้ข้อนี้ง่ายมาก เด็กๆ เด็กๆทำการ สลายตัว ของธาตุ พี ดี ลูก หนึ่งร้อย กรัม จนให้มันเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กรัม แล้วเด็กๆก็ดูว่าระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยมันกี่วัน แล้วก็แปลงเป็นเดือน หรือเป็นสัปดาห์ก็แล้วแต่เนาะ อ่ะ ทีนี้เราเริ่มจากตอนแรก หนึ่งร้อย กรัมลูก หนึ่งร้อย กรัม สลายตัวครั้งที่หนึ่ง ซึ่งก็คือเท่ากับ สิบเจ็ด วัน ถูกไหม จาก หนึ่งร้อย จะเหลือเท่าไหร่ลูก ห้าสิบ สลายตัวด้วยครึ่งชีวิตครั้งที่สอง จาก ห้าสิบ จะเหลือ ยี่สิบห้า จาก ยี่สิบห้า เหลือ สิบสองจุดห้า จาก สิบสองจุดห้า จะเหลือ หกจุดสองห้า จาก หกจุดสองห้า จะเหลือ สามจุดหนึ่งสองห้า จาก สามจุดหนึ่งสองห้า จะเหลือ หนึ่งจุดห้าหก จาก หนึ่งจุดห้าหก จะเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ศูนย์จุดเจ็ดแปด ก็ประมาณ ศูนย์จุดแปด เนาะ อ่าโอเคสลายตัวอีกหนึ่งครั้งเหลือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ อีกหนึ่งครั้งเหลือ ศูนย์จุดสองศูนย์ อีกหนึ่งครั้งเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อีกหนึ่งครั้งเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่ะโอเคตอนนี้ให้เด็กๆโฟกัสจากตอนเริ่มต้นที่เป็นหนึ่งร้อยกรัมนะ ตอนนี้เราทำการเขียนแผนภาพการสลายตัวจนเหลือน้ำหนักเพียงเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กรัมได้แล้วเนาะทีนี้ให้เด็กๆลองนับว่ามันสลายตัวด้วยครึ่งชีวิตกี่ครั้ง กี่ครั้ง หนึ่ง ตรงนี้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เด็กๆจะได้ว่ามันสลายตัวจนเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กรัมเนี่ยใช้ ครึ่ง ชีวิตกี่ครั้งลูกเท่ากับ สิบเอ็ด ครั้ง โอเคไหมในแต่ละครั้ง ในแต่ละครั้งมันเท่ากับกี่วัน สิบเจ็ด วัน ในแต่ละครั้งมันเท่ากับ สิบเจ็ด วันถูกไหมให้เด็กๆเอา สิบเอ็ด ครั้งคูณด้วย สิบเจ็ด วัน มันจะได้เท่ากับกี่วัน เด็กๆกดเครื่องคิดเลขเนาะมันจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด วัน โอเคไหม ดังนั้นเอา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด วัน หารด้วย สามสิบ วันเพราะโจทย์บอกว่า ให้หนึ่งเดือนมีค่าเท่ากับ สามสิบ วันเราจะได้ตอบได้ว่ามันประมาณกี่เดือนเนาะทีนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด วันหาร สามสิบ วันมันจะได้ประมาณ หก เดือนดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเด็กๆจะตอบว่ามันมีฤทธิ์อยู่ได้เนี่ยประมาณ หก เดือน ตอบข้อที่ สาม หก เดือน จบนะจบข้อสี่เนาะ